สวัสดีค่ะทุกคนนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบ จะพาขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณไปด้วยกันแล้วนั่งสมาธิถวายท่านโดยที่เราอาจจะไม่ได้มีอะไรไหว้ท่านแต่ว่าเราจะขอพรปู่นะคะ แต่ปางนี้ชื่อว่าปางปลดหนี้แต่คาถานี้เป็นคือสามารถใช้ได้ทุกปางเลยเนาะอ่าที่ครูขายอยู่เนี่ยคือปางปลดหนี้นะชื่อท่านชื่อว่าชื่อนี้นะคะที่ครูขอพรท่านนะอ่าก็มันเหมือนถ้าวันนี้ เรายังดึงดูดเงินก้อนใหญ่ที่เราอยากได้ยังไม่ได้ใช่ไหมเหมือนครูเนี่ยนะครูก็เลยเริ่มตั้งเป้าใหม่ว่าตั้งแต่เดือนนี้คือเดือนแรกที่ครูทำงานจนถึงอีกหกเดือนนะคะในการทำงานครูก็ นะ ไม่ว่าจะไปทำบุญที่ไหนนะก็ขอให้ปู่ได้บุญด้วย ถ้าชีวิตดีขึ้นจะกลับไปที่วัดบางจากอีกครั้งเพื่อจะเอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญร่วมสร้างบุญสร้างกุศลที่นั่นด้วยนะบวกกับ เอฟ ซี นะคะหรือลูกค้าที่สนใจบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณนะก็ทักแชทมาที่ inbox Facebook นิตยากรโสภาได้เลยนะคะครูจะไม่คุยกับคนแปลกหน้าอะไรทั้งนั้นนอกจากคนที่จะมาสนใจบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะทุกคน นะคะประสบการณ์ที่ผ่านมาครูเคยเจอคนแปลกหน้าที่น่ากลัวนะครูก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยกูจะกลับมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่แบบมีสติเพราะครูเป็นคนหนึ่งที่ขายของออนไลน์มาเยอะเลยก็อยากจะมา ช่วยเพื่อนๆด้วยที่แบบการใช้โซเชียลนะเราต้องใช้อย่างมีสติด้วยนะการที่เราจะแชทคุยกับใครก็แล้วแต่ในโลกโซเชียลเราต้อง ดูทั้งใจ ทั้งใช้สติ ในการพิจารณา คนคนหนึ่งเนาะ ที่เราจะเข้าไปซื้อสินค้าหรือพูดคุยกับใครรักใครชอบใครก็แล้วแต่แต่ทีเนี้ยปิดคลิปแล้วคือจะพา คืออัดคลิปมาจะจบแล้วที่แรกก็ใส่อีกเสื้อหนึ่งลืมไปว่า พระราชินีนะสวรรคตเนาะเราก็เลยเปลี่ยนหาเสื้อใหม่กูก็เลยได้เสื้อตัวนี้เพราะห้องไม่ค่อยมีเสื้อดำก็เลยใส่เสื้อตัวนี้เพราะเป็นเสื้อแขนยาวแล้วเออเพื่อนๆมาค่ะเดี๋ยวฉันแป้งอยู่ไหนวะเครื่องสำอาง เติมแป้งอีกนิดนึง กดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันแต่วันนี้คือเราขอแบบ ขายเหรียญปู่ละนะคะเออจะพา ไปทำคลิปขอพรปู่อะนะคะ เราล้างแก้วล้าง อะไรเรียบร้อยแล้วแหละเพื่อนๆ แล้วเราก็ เดี๋ยวว่าจะออกไปซื้อพวงมาลัยนะ ซักผ้ารอบทั้งหมดสองตะกร้าเนาะเสร็จแล้วก็จะออกไปซื้อพวงมาลัยดูเงินก่อนแล้วก็จะมาไหว้ปู่แหละแต่จริงยังไม่ทันจะได้ไหว้อะไรหรอก ปิดดีๆถ้าขึ้นมาให้อยู่ขึ้นมาเอาอะไร อะ ครูแบ่งปันไปหมดแล้วแหละทุกคนมีปัญหาเรื่องความเครียดแตกต่างกันทั้งครูเองครูเป็นแม่คนนะครูยังแบบเครียดเรื่องลูกครูนี่ค่ะสิ่งที่ครูรู้ตัวเองว่าครูควรแก้อะไรนะ บางสิ่งบางอย่างในชีวิตเราไม่จำเป็นต้อง เล่าให้ใครฟังแม้กระทั่ง เอฟ ซี ไม่ต้องรู้บางอย่างก็มีต้องไม่ต้องให้เขารู้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนเขาที่เขาอยากให้เรารู้อ่ะเพราะเขาอยากให้เรารู้นะเออรู้สิ่งนั้นนะ มีคนคนนึงรู้จักเราทำไมเขาถึงอยากให้เรารู้จักเขาอะไรเงี้ยรู้เรื่องของเรา มันอยากให้เรารู้ เขาอยากให้เรารู้นะพูดภาษากันเองว่ามันอยากให้เรารู้นะคะเพื่อนๆเออ มันถึงพูดให้เราได้ยินเออนะคะเอออะไรเงี้ย มา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เราจะพาอธิษฐานจิตข้างหน้านี้ก่อนนะทุกคน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ให้ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลาน ญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลาย ส่วนมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิดจริงๆต้องสวดเยอะมากแหละแต่เราเอาแค่คาถาปู่พอ สวดบูชาเป็นประจำทุกวันจะมีอำนาจวาสนาสูงส่งเงินทองเพิ่มทวีขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลเคราะห์ร้ายผีร้ายไม่มาก้ำกายค่ะ อิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขะพันตาภัคภูริโตเวสะภูสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขะพันตาภัคภูริโต เวสะภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขะพันตาภัคภูริโตเวสะภูสาพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะนะคะ ตามช่องต่างๆครูบาอาจารย์อาจจะสวดเก้าจบเนาะแต่ครูขอแค่สามจบขึ้นไป ก็เป็นการอธิษฐานจิตและขอพรปู่ได้เหมือนกันแล้วทีนี้ครูจะพา ทุกคนนะอ่าตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานที่เมื่อกี้ครูพาอธิษฐานแล้วนะคะ ก็ให้เรา ทิ้งอดีตไปด้วยกันค่ะทุกคนข้อที่หนึ่งคือ ถ้าวันนี้เราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นครูจะแบ่งไปเป็นหัวข้อๆไปนะคะอดีตของเราทุกด้านเลยค่ะ นะให้เราอโหสิกรรมให้อภัยตัวเองซะ ฉันให้อภัยตัวเองพูดคำนี้กับตัวเองฉันให้อภัยเธอนะ ฉันจะไม่จำ เรื่องราวที่มันแย่ๆที่มันอยู่ในชีวิตเราที่ผ่านมาเราจะไม่ไปจำมันอีกแล้วทุกด้านนะคะให้อภัยตัวเองไปแบบนี้นะคะเพื่อนแล้วให้จิตเรา แล้วขอพรปู่ค่ะว่าเราปรารถนาสิ่งใดนะคะ ขอให้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหนึ่งละขอให้เราโชคดีนะ พบเจอแต่เรื่องราวดีๆค่ะนะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปทำธุรกิจก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะนะมีกัลยาณมิตร ดีๆมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพเจ้าหรือขอให้ลูกได้เจอครูบาอาจารย์ที่เป็นสุปฏิปันโนก็คือคนที่แบบเขามีจิตใจที่สูงส่งมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายมาเป็นไอดอลข้าพเจ้าให้นำทางข้าพเจ้าได้ไปประสบความสำเร็จด้วยเถิดอ่ะ ก็แล้วก็อะไรอีกอ่ะเรื่องอะไรเรื่องความรักเหรอทุกคนต้องการเรื่องความรัก ก็ขอให้เจอผู้ชายที่ มีศีล คนเป็นคนดีนะซื่อสัตย์จริงใจกับข้าพเจ้านะ ให้ผู้ชายสมมติว่าคุณอยากได้คนรวยๆใช่ไหมอ่ะคนที่มีคนมีเงินอ่ะสมมติว่าคุณเป็นคนโสดอ่ะพูดถึงคนโสดก่อนนะทุกคน ก็ขอให้ข้าพเจ้า มีแฟนที่ หาเงินเก่ง มีทัศนคติที่บวกนะซื่อสัตย์จริงใจกับข้าพเจ้า สามารถดูแลข้าพเจ้าได้นะไอ้ส่วนที่เราจะที่ สมมติว่าวันนี้คุณไม่อยากเจอคนเจ้าชู้เรามันจะไม่คิดถึงคนเจ้าชู้เลย เราเคยผ่านอะไรมาเช่นเราเคยเจอคนเจ้าชู้เจอคนคิดพูดไม่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอาจจะเป็นคนนั้นก่อนมันถึงจะดึงดูดคนเหล่านั้นมา ถ้าเราเป็นคนดีแล้วแต่เราก็ยัง เจอคนไม่ดี มันไม่จริงเลยค่ะนะกฎแรงดูดเนี่ยหรือกฎของธรรมะเนี่ย ตั้งแต่ครูได้ศึกษากับครูบาอาจารย์ครูลุงใช่ไหมกับการไปอ่านสมุดธรรมะ มัน ทุกสิ่งทุกอย่างอะ ที่เราดึงดูดเข้ามามันคือตัวเรา ถ้าวันนี้ปัจจุบันเราเนี่ย เราได้อธิษฐานจิตให้เราเป็นคนที่อารมณ์ดีคิดดีพูดดีทำดีแล้วอะ เราก็จะไปดึงดูดคนแบบนั้นมา
ขอเอาสับเรื่องนี้กับพี่ชายได้ไหม
จะเอาไปก็เรื่องของหนูสิหนูเวลาแม่แม่สอนหลายครั้งแล้วเวลาแม่จะทำคลิปแบบอย่าเดินสวนไปสวนมาจะไปไหนก็รีบไปแล้วก็เสร็จ เออคนที่มาสายเป็นผู้นำเนี่ยนะคะในเรื่องของกฎแรงดูดอะ ทุกคนอาจจะต้อง ครูสังเกตตัวเองที่ไปติดตามนะเขาเขาจะแบบมีขีดจำกัดของการเป็นผู้นำคือเป๊ะๆหลายอย่างนะ คนรอบข้างที่อยู่ใกล้ตัวก็ต้องเข้าใจแม้กระทั่งลูกผัวอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆว่าเออทำคลิปนะ กำลังสร้างตัวตนทำคลิปแบ่งปัน กำลังพาคนอธิษฐานจิตเพื่อจะให้คลื่นพลังงานเนี่ย ไปส่งตรงไปยัง สวรรค์นะยังจักรวาลเพื่อให้เทวดาท่านรับรู้รับทราบคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราอย่างเงี้ยอ่าหรือคนที่มาเห็นก็อยากจะให้เขาได้มาชมคลิปที่แบบโอ้ยนะมีความสุขนะไม่ได้อยากเจอความเครียดเนาะนี่แหละแต่ว่าในขณะที่เราทำคลิปอ่ะ หรือทำงานหรือทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะมันก็มีบททดสอบมาทำให้เราอารมณ์ไม่ดีค่ะแต่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าตั้งแต่ประสบการณ์ที่ครูตั้งใจทำคลิปมามันทำให้ครูรู้ว่าโอ้นะครูจะไม่เปลี่ยนใครเลยลูกผัวหรือคนรอบข้างครูไม่ไม่เปลี่ยนใครแล้วทุกวันนี้ค่ะ ครูจะเปลี่ยนตัวเองค่ะครูจะเปลี่ยนสันดานตัวเองพอค่ะนะครูจะ มีสติ ในการใช้ชีวิตทั้งๆที่แบบทำงานเหนื่อยๆนะเพื่อนๆลูกค้าเข้าเยอะเดินเยอะทำงานก็แบบเหนื่อยมากตั้งแต่ไปทำคือแบบ ครูก็เชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ในเรื่องการสวดมนต์คาถาพระมหาจักรพรรดิเนาะเพื่อนๆว่าอุ้ยบารมีของหลวงปู่ดูเนี่ยแบบ ทำให้เราสามารถทำให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้าร้านได้เยอะบวกบวกบวกกับที่อ่ะที่ร้านเขาก็มีบารมีเขาสร้างพื้นฐานลูกค้าเขาไว้เยอะแล้วแต่บวกกับบุญที่เราปฏิบัติในปัจจุบันด้วยครูก็เชื่อเรื่องนี้เนาะแล้วนี่ลูกค้าเข้าเยอะจนแบบโอ้ขายดีมากๆเลยที่ตั้งแต่คุณเริ่มต้นทำงานจนปัจจุบันนี้อ่ะเพื่อนๆลูกค้าไม่ขาดสายที่จะเข้าร้านเลยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆมีบางวันแบบเย็นก็น้อยแล้วเงี้ยแต่ก็ก็ถือว่าเหมือนพวกเราได้พักผ่อนเนาะเพื่อนๆเวลาลูกค้าเยอะทั้งวันอะไรเงี้ยเออ แล้วนี่แหละเป็นสาเหตุที่ครูอ่ะอยากจะมาแชร์แล้วก็มาให้กับกัลยาณมิตรเพื่อนๆที่แบบว่าเอ้ยค้าขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีอ่ะมันไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจเลยมันเป็นเพราะผลบุญเราล้วนๆและกับความคิดความเชื่อและศรัทธาในตัวเองและก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วย ที่เราจะมีอยู่มีกินอยู่ที่ดีเนี่ยนอกจากเราขยันทำงานแล้วอ่ะกับ พลังบุญของตัวเรากับความเชื่อที่เราจะจินตนาการ กับจิตสำนึกที่เราจินตนาการไปว่า วันนี้นะเราจะมีความสุขเงินจะเข้าบัญชีเราเยอะๆเข้ากระเป๋าเราเยอะๆลูกค้าเราจะหลั่งไหลมาหาเราแล้วก็จะมี งานมีเงินเยอะๆมีของกินดีอยู่ดีถ้าเราเชื่อแบบเนี้ยมันจะได้แบบนั้นเลยค่ะเพื่อนๆคือ ความคิดเราล้วนๆเลยนะแค่เปลี่ยนความคิดอะชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้วค่ะนะคะ เราทุกข์มาเปลี่ยนให้เรามีความสุขได้ไหมได้ทันทีเลยแค่ยิ้มแค่แบบ มองอะไรก็ยิ้มก็มีความสุขนะคะ ง่ายๆนิดเดียวเองใครสนใจที่จะบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณ แต่ไปใส่กรอบเอานะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ครูก็จะแบบเสกคาถานะคะขอให้ผลบุญนี้เข้าในเหรียญนี้หรือผู้คนที่พบเห็นข้าพเจ้า เขาว่ากันว่าการที่ขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณในจิตดวงจิตของที่เรามองไม่เห็นที่มาจากบารมีปู่อ่ะ ปู่จะเป็นคนจิตใจใจร้อนนะเพื่อนๆทุกคนต้องเข้าใจด้วยแล้วเราต้องใจเย็น สู้กับคนที่ ใจร้อนมาหาเราด้วยค่ะเพื่อนๆในที่ทำงานหรือลูกค้าเราก็แล้วแต่ เราต้องรู้ว่า เราอ่ะ เป็นลูกศิษย์ ปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแล้วหรือคุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูก็แบบขอพรพญานาคเก้าเศียร ครูมันแบบมี ตั้งแต่อยู่บ้านแฟนชื่อว่าวัดศิลา ครูก็ไม่รู้อะไรที่ครูอยากไปขอพรแต่ครูรู้ว่า เป็นขอพรพญานาคแล้วจะมีเงินตาเยอะแยะเลยมีทรัพย์สมบัติเยอะหรืออาจครูอาจจะเคย เป็นลูกศิษย์ท่านมาหลายภพหลายชาติแล้วก็ไม่รู้นะครูก็ไปขอพรท่านค่ะมีคาถาส่วนตัวอยู่ตรงนั้นที่อยู่ในวัดนั้น แล้วก็เป็นรูปพญานาคสีเขียวค่ะ ก็คงบ่งบอกถึงความหมายว่าเหนียวทรัพย์เนาะสีเขียวครูจะแปลภาษาไปเลยว่าสามารถเหนียวทรัพย์ได้เยอะมากนี้เนาะแล้วมี เก้าเศียรในวัดนั้น นะพอครูขอพรเสร็จปุ๊บครูก็ไปสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิ นะที่วัดตรงนั้นที่เขามีรูปปู่ศรีโชย่าปทุมานั่งอยู่นะคะอ่าแล้วทีนี้ครูก็เดินไปนะคะไปเข้าไปในวัดอีก ครูก็ไปเห็นเลขเลขห้า ใครเขียนไว้ไม่รู้อ่าแล้วก็ไปสายเซียงซีก็เห็นเลขสองเก้าค่ะเพื่อนๆแล้วอีกวันหวยมันออกจริงห้าสองเก้า ครูก็ว่าจะไปซื้อทิ้งไว้ผลสุดท้ายหวยออกเนี่ยครูเลยมาพูดถึงเรื่องหวยเวลาเราทำบุญแล้วอ่ะมันจะมีเลขเขาเรียกว่าเลขจักรวาลนี่แหละ เป็นเลขที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้เป็นท่านจะสามารถดลบันดาลให้เราไปเจอ เลขที่แบบอยู่ดีเจออะไรเงี้ยแต่ถ้าสายกดแรงดูดจักรวาลเขาจะเห็นเลขเบิ้ลเนี่ยเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าแปดแปดอะไรเงี้ยนะเขาจะรู้สึกเลยว่าเลขพวกนี้เป็นเลขที่แบบ เฮ้ยเราอธิษฐานอะไรอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจักรวาลให้หมดเลยไม่มีไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเออนะคะท่านจะมาคอยดูแลเกื้อกูลเราคำอธิษฐานที่เราต้องการอ่ะ เทวดารับรู้แล้วนะคะจักรวาลรับรู้แล้วเรารอเราแค่ทำตัวแบบสวยๆหล่อๆหน้าตาดีๆหรือมีความสุขไว้เท่านั้นเองแล้วเราจะได้รับในสิ่งที่เราอธิษฐานบางทีเราไม่ต้องทำงานหนักงานเหนื่อยด้วยก็ซ้ำเราจะได้เงินนะ เชื่อเลยว่าคนที่มาติดตามครูต้องการอยากได้เงิน ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนดี นะเราก็จะได้เงินหลั่งไหลมาหาเราแน่นอนค่ะ นะ เงินบางบางเงินเคยมาเล่าเรื่องนี้ฟังที่ประสบการณ์ที่เจอมิจฉาชีพในออนไลน์เนาะ แบบนั้นไม่น่ามันน่ากลัวมากอย่าไปเชื่อใครง่ายๆที่บอกว่าจะโอนเงินให้เราเยอะแยะมากมายนะไม่ใช่แล้วล่ะถ้าเราขายสินค้าแล้วมีลูกค้าโอนเงินให้แบบนี้มันคืออาชีพที่สุจริตมันสมควรได้ตังค์แต่ที่บอกว่าเอ้ยจะให้เงินเราเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มีหรอกเพื่อนนี่เคยเจอแล้วเกือบเจอมิจฉาชีพหลอกด้วยซ้ำนะคะก็เลยอยากมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนๆว่าวันนี้จะมีใครมาให้เงินเราหลายดอลลาร์หลายล้านอะไรเงี้ยแบบง่ายๆแบบนั้นนะแล้ว ไม่จริงอ่ะ หลอกลวงเรานะคะ ถ้าเราจะหาแฟนฝรั่งหรือแฟนอะไรดีๆเราต้องดูดีๆด้วยนะคะเพื่อนๆจากประสบการณ์ตัวเองไม่อยากให้ใครเจอนะอ่ะ แล้วทีนี้ อ่ะ มาถึงจุดไหนแล้วเรื่องความ มาถึงเรื่องเงินกันแล้วขอพูดเรื่องเงิน ครูบาอาจารย์บอกว่านะในเรื่องเงินเนาะเพื่อน อ่าถ้าเรายัง ปัจจุบันจิตของเราอยู่กับปัจจุบันนะ เรายังคิดว่าเงินมันหายาก มีแต่หนี้มีแต่รายจ่าย คนอย่างเราเนี่ยคงรวยไม่ได้หรอกพ่อแม่เราไม่ได้รวยนะถ้าเรายังมีคำพูดเหล่านี้ความรู้สึกแบบเนี้ย มันจะทำให้เราอ่ะ ไม่สามารถที่จะแบบมีกำลังใจที่จะทำให้เรารวยได้หรือมีเงินเยอะขึ้นเอ้ยจะเก็บไปทำไมตายไปก็เอาไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราไม่เก็บอ่ะเราจะไม่สามารถซื้อสิ่งใหญ่ๆได้นะเช่นเราอยากมีเงินลงทุนทำธุรกิจหลักพันหลักหลายพัน หลักหมื่นก็ช่างหรืออยากมีเงินสร้างบ้านเป็นของตัวเองซื้อรถเงินสดราคาเท่านี้ถ้าเราไม่ตั้งใจเก็บเงินเราจะไม่มีทางได้เลยต่อให้วันนี้เราขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประเคนเงินมาให้เราแล้วทุกทิศทุกทาง แต่เราไม่เก็บเงินนั้นแล้วเอาเงินนั้นไปลงทุนนะคะทำในสิ่งที่เราอยากทำหรือเราไม่เคยทำเราก็ต้องลองตัดสินใจทำ เพื่อให้เราได้เงินมาเพิ่มพูนทวีคูณเหมือนคุณเนี่ย ทำไปทำมาบางทีก็มีความขาดความมั่นใจเหมือนกันว่าจะมีใครมาซื้อเหรียญปู่ให้หนูหรออ่ะ อย่างเงี้ยค่ะนะ เงินทางอาชีพอื่นน่ะขายของก็ได้มาหมดทุกอาชีพแล้ว ขายขนมปัง พี่ๆเพื่อนๆก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างดีเนาะเวลาสวดมนต์ขอพร ออกไปขายของก็ขายได้เลยแต่ เราก็คิดเหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะเราจะเจอผู้ใหญ่ใจดีมาคอยช่วยเราขายแค่ สองพันห้าร้อย เหรียญเองนะช่วยครูแชร์ให้หน่อยให้ครูขายได้ สองพันห้าร้อย เหรียญแต่ครูขอแค่หนึ่งร้อยยี่สิบคนเองค่ะ ครูขอคนหนึ่งร้อยยี่สิบคนที่จะมาบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะแล้วก็เอาไปขอพรท่านทุกวันทุกวัน จะได้สมปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองต้องการคือจะมีลูกค้าเข้าร้านแล้วก็จะได้เงินจากท่านนี่แหละ นะครูกล้าการันตีเลยว่าถ้าคุณขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วอ่ะ คุณจะได้เงินได้ความสุขกลับมาหาครอบครัวคุณแน่นอนค่ะนะคะ อืม ถ้าลูกเรานะถ้าคุณเป็นคนส่วนตัวสูงเหมือนครูที่ผ่านมาเนาะ ลูกเราเข้ามาหาเราแฟนหรือผัวอะไรเงี้ยต้องไม่ต้องแปลกใจหรือใครมากมายอาจจะมาสูงสิงกับตัวเรามาก อาจจะเป็นเพราะว่าบารมีปู่นั่นแหละนะเออส่งเข้ามาหาเราช่วยเหลือเรา มาใกล้เราอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพราะปู่ล้วนๆแล้วสมมติว่า ใครมาทำนิสัยไม่ดีกับเราเราก็แค่อธิษฐานว่า ลูกไม่ชอบใครที่พูดไม่ดี ลูกขอเจอแต่คนที่พูดจาดีๆกับลูกลูกจะฟังลูกจะเชื่อฟังเพราะลูกไม่ชอบคนพูดจาไม่เพราะอ่ะ คุณก็จงเน้นอธิษฐานเลยนะคะ อะไรจะเล่นกับน้องก็เล่นดิ
ขึ้นมาแล้ว
ฮะ
ขึ้นมาแล้วเล่นเกมเล่นเกม
เล่นแป๊บเดียวเหรอ น้องไปไหนล่ะ
เล่นเล่นในเกมด้วยกันไง
จบแล้วล่ะนะใครที่สนใจบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะทักเข้ามาที่ Facebook ชื่อนิตยากรโสภา inbox มาได้เลยอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันนะคะ อ่า ขอบคุณทุกคนนะคะที่ขอบคุณจักรวาลล่วงหน้าขอบคุณลูกค้าล่วงหน้าด้วย ที่จะมาบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณขายขอให้ขายได้ร้อยยี่สิบเหรียญก่อนนะนะคะแค่นี้ก็พอใจแล้วคุณไม่รู้ว่าที่วัดมีของเยอะหรือเปล่าแต่อย่างน้อยร้อยยี่สิบเหรียญเนี่ยมีแน่นอนค่ะเพื่อนๆนะขอคนพร้อมโอนค่ะวันละร้อยยี่สิบเหรียญขึ้นไปนะเออ ขอช่วยคนแค่ร้อยยี่สิบ คนขึ้นไป สำหรับคนที่ อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันเนาะ หนูจะได้อะไรถ้าหนูบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณได้เงินได้ลูกค้าได้ความสุขกลับมา ตั้งแต่ครูบูชาปู่ครูมีความรู้สึกว่าทำไมครูแบบสงบสุขคือสติ ของครูเองอ่ะมันเหมือนมันมีความสุขสบายอกสบายใจสงบสุขแบบบอกไม่ถูกนะ แต่บางทีมันก็มีเหตุการณ์บางทีเราเจ็บไข้ได้ป่วย นั่นแหละก็คือผลกรรมเราไม่สามารถหนีกรรมเราได้หรอก เวลาเราไม่สบายก็คือผลกรรมที่เราต้องเจอเนาะทุกคนทุกคนก็อย่าไปคิดมากนะถึงเวลาเราไม่ดูแลสุขภาพเราก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอากาศเปลี่ยนแปลง หรือร่างกายเราไม่ดูแลตับไตปอดมันไม่ไหว สมมติว่าวันนี้เหมือนครูเนี่ยครูเจ็บฝ่าเท้าใช่ไหม น้ำหนักครูตัวเยอะ ร่างกายมันก็เตือนเราแล้วว่า ที่เป็นอยู่เนี่ยมันเป็นจากข้างในมันไม่ไหวละ เขาเพื่อจะบอกให้เราดูแลตัวเองนะดูแลสุขภาพนะแต่เรากลับไม่ดูแลเลยนะ พอถึงวันมันก็ต้องไปตามอายุไข เราก็ต้องตายไปจากโลกใบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติทุกคนไม่ต้องไปคิดมาก บางคนเรียนรู้ธรรมะเขาก็เข้าใจแล้วล่ะแต่คนที่ในโลกใบนี้มันมีนะ คุณก็คงจะเคยเห็นเพื่อนคุณเวลามันอกหักมา มันก็เศร้าแม่งอยู่งั้นแหละ ไม่หายสักทีแล้วเราจะทำยังไงให้เพื่อน หายทุกข์จากเรื่องนี้วะ เพื่อให้มันได้มีความสุขให้มันยืนได้ด้วยตัวเองเวลามันทุกข์มันก็แก้ไขปัญหาของมันเองได้อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ นี่แหละ ไปแล้วครูก็อยากให้ทุกคนที่มาติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยคนไปด้วยกันเพื่ออาจจะมีคนที่เขาอ่ะกำลังทุกข์ใจเครียดกับปัญหาเรื่องการเงิน แต่ครูก็เชื่อว่าคุณจะเจอคนแบบนี้นะวันที่มีเงินน่ะตัดสินใจบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณไปเลยนะคะแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่าส่งก็ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเก้าค่าคอร์สเนี่ยโคตรถูกเลยกับความรู้ที่ครูแบ่งปันทุกคนสามารถเอาไปทำคลิปทำคอนเทนต์สร้างตัวตนช่วยเหลือผู้คนไปได้เลยนะ เราอ่ะจะไม่ ว่าแต่คนอื่นไม่ดี แต่เราจะเปลี่ยนตัวเราเองนะ เราอาจจะมีบอกกล่าวเพื่อนในทำงานว่าเออทำงานตรงนั้นนั่นไม่ดีตรงนั้นไม่ดีเราก็แก้ไขถ้ามีเจ้านายว่าเราก็แก้ไขให้เขาแค่นั้นเองเราก็มีความสุขแล้ว นะคะ เราทำให้ตัวเองยิ้มได้ แล้วเขาก็จะยิ้มกับเราได้นะคะทุกคน ใครเขา จะมองเราไม่ดียังไงก็ช่างเขา นะเราอาจจะเคยทำผิดพลาดแหละ ในชีวิตของเราเนี่ยนะ ถ้าเราแก้ไขอ่ะเดี๋ยวเรา ก็ได้จักรวาลอ่ะรักเราให้เราเชื่อคุณลุงสอนว่าให้เชื่อว่าจักรวาลรักเราจักรวาลพร้อมที่อยู่เคียงข้างเราที่ว่าวันนี้เราทำผิดพลาดอะไร นะคะจักรวาลก็พร้อมให้อภัยเราเพื่อให้เราทำดีต่อไปเป็นคนดีไปตลอดชีวิตเราเราจะได้เจอแต่คนดีๆไงล่ะคะ ครูนิดไปแล้วนะขอเป็นกำลังใจให้นะลูกศิษย์ทุกคนที่มาติดตามในช่องครูนิดอธิษฐานจิตเปลี่ยนชีวิตนะคะขอให้ทุกคนมีชีวิตที่แบบมีแต่ความสุขนะมีความอุดมสมบูรณ์มีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากเอาไว้ทำความดีเลี้ยงดูครอบครัวเป็นอย่างดีไปด้วยกันนะคะ อ่า หากคุณ ในข้าวเช้าวันไหนวะนะ